สวัสดีค่ะท่านผู้ชม บ้านเลขที่ลุงพลป้าแตนขึ้นบ้านใหม่ หลังจากที่มีผู้ใจบุญสร้างบ้านให้จนเสร็จเรียบร้อยและแล้วก็ได้ได้เลิกได้ยามดีขึ้นบ้านใหม่เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม เพจจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจร ได้โพสต์ภาพบรรยากาศบ้านลุงพล กำลังเตรียมจัดงานขึ้นบ้านใหม่ โดยงานนี้ก็มีหมอปลาคุณน้ำฟ้าและคุณอุ๊บวิริยะพงษ์อาจหารมาร่วมงานด้วย และแฟนคลับ คาดว่าจะมากันเยอะเลยทีเดียว นายชัยพลวิภาหรือลุงพลลุงของน้องชมพู่เปิดเผยว่าช่วงนี้แฟนคลับมาหาเป็นปกติ ช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ ยังมีคนมาให้กำลังใจกันเยอะ ถึงคนมาหาน้อยลงก็ยังจะเป็นลุงพลคนเดิมมีงานก็ทำเว้นว่างงานตรงนี้ก็จะไปทำนาทำไร่ต่อไป งานร้องเพลงโชว์ตัวช่วงนี้ไม่เยอะหนึ่งสัปดาห์รับงานไม่เกินสามวัน ส่วนรายได้ที่ได้รับเอาไปทำบุญงานกฐินต่อเติมบ้านปรับปรุงตลาดหน้าบ้านส่วนเรื่องทำไร่ทำสวนนั้นเป็นอาชีพที่ทำอยู่แล้ว แน่นอนว่าต้องมีวันนั้นที่จะกลับไปทำไร่ทำสวน ความรู้สึกส่วนตัวหลังมีคนมาเยี่ยมจำนวนมากก็ประทับใจภูมิใจที่คนไทยไม่ทิ้งกันเรียกได้ว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัว ตนกับป้าแตนไม่เคยคิดว่าจะมีวันนี้ ตื้นตันใจที่คนมาให้ร่วมงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่จำนวนมากขนาดนี้ นางสมพรหลาโพหรือป้าแตนบอกว่า ความรู้สึกประทับใจที่มีแฟนคลับมาร่วมงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ และขอบคุณทุกคนที่เดินทางมาให้กำลังใจ ทุกคนมีรอยยิ้มยิ้มแย้มแจ่มใส รู้สึกดีที่เห็นทุกคนมารับบุญด้วยกัน นางสาวลภัสสรหรือน้ำฟ้าภรรยาหมอปลาเปิดเผยว่า ตนเดินทางมาจากจังหวัดเพชรบุรีมาบ้านลุงพลเหมือนพี่น้องมาหากันเหมือนมางานพี่น้องขึ้นบ้านใหม่ เรื่องไปมาหาสู่กันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วส่วนหมอปลาติดงานรักษาคนป่วยที่บ้านหมอปลากับลุงพลติดต่อกันเป็นประจำอยู่แล้วและขออวยพรให้ลุงกับป้า ไปที่ไหนมีแต่ความรักใคร่เมตตาแบบนี้ตลอดไปค่ะคงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้เพราะเราให้ใจกันเกินร้อยค่ะ ทนายโนบิตะทนายความกล่าวว่าวันนี้ตนมาร่วมแสดงความยินดีในวันขึ้นบ้านใหม่ ของลุงพลกับป้าแตน เป็นการให้กำลังใจว่ายังอยู่เคียงข้างกัน วันนี้ให้กำลังใจ อวยพรให้ลุงกับป้าขอให้มีความสุข ขอให้สุขภาพแข็งแรงผ่านพ้นเรื่องราวอันเลวร้าย และขอให้ผ่านพ้นเรื่องราวไปได้ดีด้วย ขอให้จับคนร้ายตัวจริงได้ ลุงพลจะได้พ้นจากข้อครวญหาของสังคมครับ นายวิริยะพงษ์อาจหารหรือพี่อุ๊บผู้จัดการดาราชื่อดังเปิดเผยว่าลุงพลเป็นคนที่เต็มร้อยกับทุกๆอย่างใส่ใจมากกับทุกๆอย่างคนจ้างหมื่นเขาทำแสนคนจ้างแสนเขาทำล้าน ทำให้มีงานต่อเนื่องลูกค้าประทับใจ ลุงพลเป็นคนตรงเวลาจึงเป็นเสน่ห์ของลุงพล ที่มีงานเข้ามาตลอด ต้องยอมรับว่าเทรนของคนไทยเปลี่ยนไปแล้ว ไม่จำเป็นต้องเป็นดาราดังเป็นคนที่อยู่ในกระแส มีชื่อเสียงชั่วระยะหนึ่ง และอยากให้ลุงพล รักษาจุดนี้ตลอดไป ทั้งนี้ตนขออวยพรลุงพลกับป้าแตนเนื่องในวันขึ้นบ้านใหม่ ขอให้ทั้งสองเป็นที่รักของทุกคนและชาวบ้านกกอกต่อไป รวมทั้งเป็นที่รักของคนทั่วไป ขอให้ร่ำรวยเฮงๆปังๆและเราจะไม่ทอดทิ้งกันสุขภาพแข็งแรงนะครับ ลุงพลป้าแตน และก็ได้มีชาวโซเชียลท่านหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่าก่อนตื่นนอนตอนเช้าฝันเห็นลุงพลจับงูจงอางตัวใหญ่มากมีหงอนด้วย ลุงพลยืนอยู่หน้าบ้านทุกคนช่วยแปลฝันทีขอเลขเด็ดๆนะคะ ภายหลังที่โพสต์นี้ได้เผยแพร่ออกไป ในโลกออนไลน์ก็ได้มีชาวเน็ตให้ความสนใจและก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเช่น งูใหญ่มีหงอนเป็นเก้าหรือเจ็ดคะ ส่วนตัวลุงพลตีเป็นห้าค่ะ ห้าเจ็ดเก้า ห้าเก้า เจ็ดเก้า แล้วก็ห้าเจ็ดค่ะ คนต่อไปบอกว่า ลุงผู้ชายน่าจะเป็นหก ผู้หญิงห้าค่ะ คนถัดไปบอกว่า หกเจ็ดเก้า สี่เจ็ดเก้า ห้าเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดค่ะ คนถัดไปบอกว่าจัดไปเลยค่ะแปดสองห้าเลขประทัดวันที่พระอาจารย์มาเชิญองค์พญานาคที่บ้านลุงพลค่ะ เลขนี้ดังมากนะคะ กลัวอั้นอยู่ค่ะ คนถัดไปบอกว่าซื้อบ้านเลขที่บ้านลุงพล เจ็ดเก้าทับสองเลยค่ะ แต่ใจชอบ หนึ่งเจ็ดกับสี่ห้านะคะ พวกเราลองเสี่ยงโชคดูนะคะ วันนี้เป็นวันหวยออกค่ะ เผื่อจะมีโชคมีลาภด้วยกันนะคะ อันนี้เป็นความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะครับ ขอบคุณมากครับ